สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวติดเทอร์โบ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จ ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ดร.กีรติ นันทพงศ์วิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ครับ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จ รับรองทำข้อสอบได้แน่นอนครับผม ข้อสอบ O-NET นะครับมักจะชอบออกเกี่ยวกับคำประพันธ์ แล้วก็ให้ผู้อ่านเนี่ยถอดความนะครับแปลความหรือมาเปรียบเทียบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ อย่างข้อนี้เนี่ยเขาถามเกี่ยวกับอะไร ข้อนี้ถ้าเราอ่านทั้งโจทย์เนี่ยเราจะเจอว่า ถามเกี่ยวกับความสำคัญหรือใจความสำคัญของเรื่องราวนะครับ โจทย์ถามว่าบทประพันธ์ต่อไปนี้ให้ความสำคัญ ในเรื่องใดอย่างชัดเจน ให้ความสำคัญในที่นี้เราอาจจะแปลได้ว่า สะท้อนถึง เรื่องใดเป็นสำคัญ หรือต้องการสื่ออะไรเป็นสำคัญในบทประพันธ์นี้นะครับ เรามาดูตัวเลือกกันก่อน ตัวเลือกข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าความอดทน ข้อที่สองสถานศึกษา ข้อที่สามการศึกษาเล่าเรียน และข้อที่สี่ความขยันหมั่นเพียร เรามาดูกันครับว่า ในบทประพันธ์นี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอะไรชัดเจนที่สุด หรือในโจทย์ใช้ว่าความสำคัญของเรื่องใดนะครับ คือบทกลอนเนี้ยอยากจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องใดนะครับ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากปรากปรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย นะครับอ่ะเราอ่านเสร็จปุ๊บ เราเจอคำว่าอะไรบ้าง เราเจอคำว่า มีวิชา การเรียนนะครับ การศึกษา อ่าเราเจอคำพวกนี้เนาะ เราเจอ อะไรอีก จงภาคเพียรเรียนเติดจะเกิดผล ถึงลำบากปรากปรำก็จำทน อ่ะเรามาดูคำสำคัญกัน ข้อที่หนึ่งกล่าวถึงความอดทนไหม มันมีคำว่าความอดทนด้วยนะครับ ความอดทนไหม แต่อย่าลืมนะครับ มันกล่าวถึงความอดทนก็จริง แต่ความอดทนเนี้ยอยู่แค่ อยู่แค่บรรทัดเดียวนะครับ อยู่แค่บรรทัดเดียว กล่าวถึงสถานศึกษาไหม มันกล่าวถึงการศึกษาก็จริง แต่มันกล่าวถึงสถานศึกษาไหม คำตอบคือไม่ใช่ นะครับ ข้อที่สามการศึกษาเล่าเรียน ได้ไหม น่าสนใจนะครับ น่าสนใจตั้งไว้ก่อน ความขยันหมั่นเพียรกล่าวไหม ความขยันหมั่นเพียรกล่าวอยู่นะครับ แต่กล่าวแค่ บรรทัดเดียวที่วงเล็บไว้นะครับ ดังนั้นจึงไม่ได้สอดคล้องหมด แต่ถ้าเราพูดถึงการศึกษาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความขยัน นะครับความอดทน ประสบความสำเร็จนะครับความสำเร็จเนี่ยมันก็รวมถึง การศึกษาเล่าเรียนทั้งหมดนะครับซึ่งข้อความข้อที่สามเนี่ยมันเป็นลักษณะของการศึกษาเล่าเรียนทั้งหมดนะครับดังนั้นในข้อนี้เนี่ยมันจึงกินความหมายทั้งหมดเลยนะครับมันจึงกินความหมายทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความอดทนความขยันหมั่นเพียรนะครับแล้วก็ผลแห่งความสำเร็จอะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าความขยันเนี่ยข้อที่สามจึงเป็นข้อที่ถูกที่สุดครับ